ไข้ กำเดาใหญ่ นายขอไข่ มีอาการปวดศีรษะมาก ตาแดง ตัวร้อนเป็นเปลว ไอเป็นโลหิตออกมาทางจมูกและปาก สะบัดร้อนสะบัดหนาว ปากแห้ง คอแห้ง เพดานแห้ง เชื่อมมัว เมื่อยไปทั้งตัว สะบัดร้อน สะท้านหนาว ตรวจร่างกายพบว่ามีเม็ดผุดเท่ายุงกัดทั้งตัว แต่ไม่มียอด ถาม 1. นายขอไข่ป่วยเป็นโรคอะไร 2. อยู่ในคัมภีร์ใด 3. อาการสำคัญเป็นอย่างไร ในวงเล็บ ในคัมภีร์ 4. ใช้ยาใดรักษาในวงเล็บ ยาสามัญ 5. ถ้าแก้ไขไม่หายใน 5 วันจะเป็นอย่างไร ตอบข้อ 1 ไข้กำเดาใหญ่ ตอบข้อ 2 คัมภีร์ตักศิลา ตอบข้อ 3 อาการปวดศีรษะมาก ให้ตาแดง ตัวร้อนเป็นเปลว ให้ไอ สะบัดร้อน สะท้านหนาว ให้ปากแห้ง คอแห้ง เพดานแห้ง ฟันแห้ง ให้เชื่อมมัว ให้เมื่อยไปทั้งตัว จับสะบัดร้อนสะท้านหนาว ไม่เป็นเวลา บางทีผุดขึ้นเป็นเม็ดเท่ายุงกัดทั้งตัว แต่เม็ดนั้นยอดไม่มี บางทีให้ไอ เป็นโลหิตออกมาทางจมูกทางปาก บางทีให้ชักเท้ากำมือกำ ตอบข้อ 4 ใช้ยาแก้ไข้ตัวร้อน ยาประสะจันแดง ตอบข้อ 5 จะเกิดกาฬ 5 จำพวกขึ้นมา